อนุบาลรือสอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกๆนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูฮาซานะอาลี วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูในรายวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นป สี่ นั่นเองก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็ขอทักทายลูกๆนักเรียนเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย อ่าก็ขอให้ลูกๆนักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ ดูแลความสะอาดของร่างกายด้วย แล้วก็ที่สำคัญก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะคะ
สวัสดียามเช้าค่ะ ลูกๆนักเรียนทุกคน เป็นไงบ้างคะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องความเป็นมาของชาติไทย พร้อมหรือยังคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะนักเรียนก็เรื่องความเป็นมาของชาติไทย เรามาดูนะคะว่าความเป็นมาของชาติไทยมีเรื่องอะไรค่ะ บทที่หนึ่งพัฒนาการของสมัยสุโขทัยเรามาดูซิว่า
เขาบอกว่าอะไร เขาบอกพัฒนาการเนี่ย ของสมัยสุโขทัยในอดีตแล้วนะ เมื่อประมาณ เจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ย สุโขทัยพัฒนาขึ้นเป็นอาณาจักรตอนบนของที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อาณาจักร สุโขทัยมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคง และได้สร้างสรรค์ความเจริญด้านต่างๆมากนะนักเรียน ซึ่งนับว่าเป็นมรดกทางสังคมและวัฒนธรรม ของชาติสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน อ่า ต่อมาการตั้งนะ นักเรียนเห็นหน้าที่ ห้าสิบสาม หรือเปล่าคะ อ่า เขาบอกว่าการตั้ง ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนี้ขึ้นมาเนี่ย ดิน ดินแดนในแถบนี้เนี่ยเคยถูกเป็นอาณาจักรของเขมรโบราณ ซึ่งมีความยิ่งใหญ่ได้ขยายอิทธิพลเข้ามาปกคลุมชุมชนหลายแห่งในบริเวณนี้นะนักเรียน อ่า และยังไงต่ออันนี้คือรูปอะไร รูปวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียงนะ ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนั่นเองนะนักเรียน อ่า ต่อมา ต่อมา ยังอยู่ในหน้าที่อะไหรอยู่ในหน้าที่ ห้าสิบสี่นะคะนักเรียนอยู่ในหน้าที่ห้าสิบสี่ เขาบอกว่าอะไรบ้างอาณาจักร สุโขทัยนะพุทธศตวรรษที่สิบแปดพุทธศตวรรษศตวรรษที่สิบแปดก็คืออ่า จำได้ไหม ทศวรรษคือสิบศตวรรษคือหนึ่งร้อยใช่ไหม เมื่อหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยปีที่ผ่านมานะพ่อขุนผาเมืองเนี่ยและพ่อขุนบางกลางหาวร่วมมือกันขับไล่อำนาจของเขมรออกไปได้จนสำเร็จใช่ไหมคะเขาบอกพ่อขุนผาเมืองสถาปนาและพ่อขุนบางกลางหาวเป็นกษัตริย์นะพ่อขุนผาเมืองเนี่ยได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวเป็นกษัตริย์ ครองกรุงสุโขทัย มีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนับเป็นกษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์พระร่วงนะอ่านักเรียนนักเรียนขีดเส้นใต้นะหนูเห็นข้างบนไหมบรรทัดที่สองเขาบอกว่าพ่อขุนขุนบางกลางหาวนะ ร่วมมือกันขับไล่อำนาจของเขมรออกไปจนได้สำเร็จแล้วพ่อขุนผาเมืองที่มีอายุอาวุโสกว่าเนี่ยได้ให้พ่อขุนบางกลางหาวได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวเป็นกษัตริย์ปกครองนั่นเองมีพระนามว่าอะไรตรงที่ตัวเข้มสีดำอ่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนั่นเอง ต่อมาหนูเห็นหน้าที่ห้าสิบสี่ไหมลูกไม่ใช่สิขออภัยลูกหน้าที่ห้าสิบห้า อันนี้ก็คือการบอกเรื่องราวนะพระมหากษัตริย์ในสมัยอ่าพระมหากษัตริย์สุโขทัยเขาบอกว่าเนี่ยพ่อขุนรามพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยเขาบอกว่าในเมื่อราวราวก็คือไม่แน่ใจคำว่าราวเนี่ยคือไม่แน่ใจพศหนึ่งเจ็ดเก้าสอง ถึงปีใดไม่ปรากฏก็คือไม่ทราบนั่นเองเขาบอกว่าได้ขึ้นสถาปนานั่นนั่นเองเขาบอกพ่อขุนบานเมืองพ่อขุนบานเมืองปีใดก็ไม่ปรากฏนะแต่ถึงแต่ที่รู้ก็คือถึงปกครองถึงปีหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองนั่นเองส่วนมาพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่เราคุ้นเคยนั่นเองก็ตั้งแต่พศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นเองแล้วก็ต่อมาเป็นพญาเรือไทยพศ ปีการที่ปกครองนะตั้งแต่ปีหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดถึงปีใดก็ไม่ปรากฏนั่นเอง ต่อมา อ่า รัชอ่าห้ารัชรัชสมัยที่ห้าก็คือพระยา งวน้ำถมอ่าปีใดก็ไม่ปรากฏแต่ถึงปีหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หก พระมหาธรรมธรรมราชาที่หนึ่งอ่าตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เจ็ด พระมหาธรรมราชาที่สองอ่าพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ สอง พระธรรมราชาที่สามนะตั้งแต่ปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เก้า นะ พระมหาธรรมราชาที่สี่ องค์สุดท้ายนะ ตั้งแต่ปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเอง
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ อนุบาลรือเสาะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย